สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมอ่ะพี่น้องมื้อนี้ก่อนกลับนะครับผมแม่เพิ่นแกงอ่าเฮ็ดบดนะครับผมกับอ่าเขียดหยังนะแม่
เขียดแม่นาวลูก
เขียดแม่หนาวบ่
ใส่หวายใส่ผักหวาน เออ
เขียดอ่าช่วงยามนี้มันกำลังไข่เนาะแม่เนาะแล้วก็สิ
อืม ไข่
เนี่ยพี่น้องบางคนอาจจะบ่เคยเห็นเห็ดบดสิเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิอันนี้คือดิบ
ที่เปิดกระห้องเฮ็ดขอนอืม
ครับอันนี้เป็นเห็ดสดแต่ว่าผมเอามาให้เบิ่งให้ซื่อนะครับผมแกงแล้วก็จะออกมาเป็นอันนี้นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆครับก่อนกลับไปสู่การสู่งาน <laughs> ข้าวไหม้ครับเบิ่งครับพี่น้อง
แม่ไปขุดมันแก้วมานึ่งสู่กินพร้อม
เนี่ยข้าวไหม้ขาวๆงามๆครับข้าวปีนี้หากันแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็สิมีมันบ้านเฮาห้องมันอย่างมันแก้วเนาะ
มันม่วงลูกมันแก้วม่วงเออ
มันม่วง มันแก้วม่วงบางบางม่องเพิ่นก็ว่ามันเผาเพิ่นว่าครับแล้วแต่
มันเทศ
มันเทศบอกอันนี้สีม่วงนะครับแม่ปลูกเองครับผมอันนี้สิเป็นสีเหลืองมีสองสีครับสีม่วงกับสีเหลืองหนึ่งนอนมึงอายทั่วๆอยู่ <laughs> มาพี่น้องแซ่บๆนะกันก็บ่าวแดงกับแม่แล้วครับผมก่อนกลับบ้านเนาะแม่เนาะ
แม่น
กินข้าวเช้าครับผม
ลูกชายมากับมาเฮ็ดข้าวซอยแม่เนี่ยแก่ได้สองหยก
แกงไอ้ แกงรวมครับไอ้รวมผักหวานแน่รวมใส่หวายแน่ครับใส่เขียดแม่นาวแน่
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
อืม
เป็นไดลูก
อืมอืมแซ่บครับ
แซ่บหอมผักหวาน
ลองมันเขียดกันครับอืมกระดูกแหลมไม่เขียดระวังก้างนะแม่
อืม โตก็อยากกินบ่โตแล้วซ่อมออก
ขมนะครับเขียดไอ้แม่นาวเนี่ยบางพื้นที่เป็นว่าเขียดขาคำ
หวาย
ผมถามแม่ผมและแม่บอกว่ามันคนละอย่างกับเขียดขาคำครับเพิ่นนะนี่อาจจะเรียกบ่คือกันกับบ่จ้างกันพี่น้อง
เห็ดขาคำน้อยกว่านี้ขาเหลือง
น้อยกว่านี้บ่ครับ
น้อยกว่านี้ลูกขาเหลือง
อืม
กินข้าวแล้วบ่หำก็ออกเลยบ่
แม่น ออกตอน ตอนเช้าครับ แปดโมง ฮอดพุ่นก็ประมาณสัก
ว้าย
โอ้ ดึกอยู่ครับพี่น้อง
อย่าจวดเลยนะข้ามไปเสียใบค่าปรับน้ำหลังเลยแม่ขึ้นฮอดพร้อมที่หันกระดอหลายอืมเห็ดบดนี่แซ่บทะลุมันอ่อน
อ่อนๆกับเฮ็ดบดเกิดตามขอนบ่แม่
อืม
ขอนไม้หยังไม้ธรรมชาติเฮาแหล้วเนาะไม้ตามตามไร่ตามนาเฮาหั้นแหละเนาะ
ไม่ยังถ้าเป็น อืม ถ้าเป็นเห็ดธรรมชาติเดี๋ยวก็ออกคนไม้จิกไม้หยัง
เพื่อนติดทางครับพี่น้องแขกไปไทยมาหลายๆ
เค็มไหมนะไข่
<laughs>
ขมแซ่บแต่ลูกไข่มัน
ขมทุกโตนะพี่น้อง หันขมทุกโตแล้วครับไข่ทุกโตบ่แดงกับว่าพิษ
มันมันสิขมในไข่มันลูก
อืม
บดเขียดแม่นาวก็แซ่บแต่ไข่มัน
ไข่สิออกขมๆนะครับ
สดใส
มีเขียดไอ้แม่เยเข้ามาอีกอะเวลาแม่เอาของกิน พี่น้องเพิ่นจะบ่เห็นนะเออเฮ็ดเอียงๆโตขึ้นหลังจักหน่อยก็ได้ครับอืมแม่ก็เอียงขึ้นมาแนวนี้ <laughs> แม่บ่ค่อยรู้ครับเขียดชนิดเดียวนี่มั้งที่มีความขมเนาะแม่เนาะ
แม่นสดใสแล้วลูกนี่ผักหวานนี่หลายแต่แท้
งามคักครับ อยู่บ้านกินแบบนี้นะครับพี่น้อง ซ้อนน้ำมือน้ำแบบนี้นะครับ พี่น้องที่ว่าแม่ใส่ซ้อนบ่แดงใส่มือ <laughs> อืมเฮ็ดแบบแนวนี้แหละครับ อยู่บ้านผม มือน้ำซ้อนน้ำแบบนี้นะครับ
อยู่เฮือนแบบแม่ปักบ่ค่อยอันนี้เนาะเฮ็ดแต่แกงอีสานสู่กินเลยผัดทอดบ่ค่อยเป็น
พี่น้องหลายคนถามเราอยู่ว่า บ่าวแดงคือบ่กินข้าวเจ้าแน่เพิ่นว่า
ปลูกซื่อๆแม่เฮือนแม่บ่าวแดงนะปลูกแล้วบ่กิน กินแต่ข้าวเหนียว
ส่วนมากหลักๆเมนูอาหารมันก็ผมก็จะกินแต่กับข้าวเหนียวมันผมก็เคยกินแต่อาหารแบบนี้ส่วนมากนะครับ สุดยอดครับ
มันหีออกบ่ลูก
ผักหวานน้ำหวายน้ำครับเขียดน้ำเห็ดน้ำ
มะขามเขาเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายมาแต่น้อยเลย แม่พากินเผ็ดตั้งแต่น้อยๆน้องหั้น บ่ค่อยกินเผ็ดเก่ง
อืม ยายครับ
อืมหัวหัวยาย
ยายลงมาเล่น พี่น้อง เพิ่นว่าอยากเห็นพ่อบัดนี้ครับเห็นแม่แล้ว <laughs> พ่อนี่อยากเอาออกยากอยู่ครับเพิ่นอาย เพิ่นบ่ค่อย กล้าแสดงออกคือจังแม่ปานใดครับแม่ก็อายอยู่ได้นี่แต่บังคับเพิ่นออกแม่ก็ครับ แต่แม่ อายน้อยกว่าพ่อแหน่จักหน่อยครับ
แม่คนเวียกคนงานเนาะ คนในป่า
ตอนแรกมันสิออกไปทุ่งครับ <laughs> มันสายครับพี่น้อง <laughs> สิกลับบ้านแล้ว <laughs> บ่แม่นสิกลับบ้านว่าผิดนี่นะครับพี่น้องสิกลับลงไปเฮ็ดงาน ขนาดของสุกกับแมงวันก็ยังมาเนาะมันหอมน้ำปลาร้า
อ้าโทมหามกูมีแต่ก้างแท้แม่
แม่บดบ่ได้นะครับแม่นะ
กินหลายบ่หำไผขับรถไปไกล แม่น่ะมันยังเช้าแม่เลยบ่หิวปานใด
กินหลายก็ไอ้อยากง่วงนอนนะมันเนี่ย
อืม ข้าวเหนียวซ้ำเนาะ
เคิมก็ยังนี่ครับ ขับรถครับ เขียนไปแม่นาวนี่ มักหนาวบ่หรือแม่หนาวแล้วแต่ผู้สิ
มักหนาวลูกแล้วแต่อืม
มักหนาว
เขียนมักหนาวมันสิออกแต่ฤดูหนาวเด้
เขาเอาไส้เอาหยังออกอยู่บ่
อันนี้นะบ่ลูกเขาเอามาได้เออได้มาแล้วเราก็ขังไว้ให้เพิ่นขี้ออกซิก่อน
กินเบิดโตเลยบ่ เพราะว่าผมกินผมไม่ได้ดึงไส้ดึงหยังออกนะครับพี่น้อง <laughs> กินก็กินทั้งโตเลยบ่แต่ว่าบ่ได้มีแมงไหม้นะครับบ่ได้ฮัดบ่ได้หยังนะครับ
เราต้องเอามาขังไว้ก่อน
ใส่เบิดโตเลยครับ
เบิดแล้วบ่วันลาจั่งสิเมือมื้อนี้
เกินแล้ว
เกินแล้ว <laughs> เดี๋ยววันยังแล้วซอยแม่เฮ็ดข้าวอีกซิก่อนซั้นดอก
เรือแต่เขาสิล่าเรือแต่เขาสิไล่ออกแล้วบัดนี้ <laughs> เนาะครับพี่น้อง จะเกินระบบเพิ่นแล้วครับเกินโควต้าแล้ว ไกลครับพี่น้อง จากชลบุรีมามุกดาหารนี่ ผมขับสิบ สิบชั่วโมงนะครับ
อืมเราก็อยากขี้หันกะด้อแล้วได้แม่คิดฮอด
เมื่อยอยู่นะครับโอ้ไกลอยู่
ซีนี่แหละแซ่บแซ่บกว่าหมู่ที่สุด
ถ้าเกิดว่าเทศกาลนี้ หึงกว่าหันนี้ครับ อืมคือเจ็บมือแล้วอิ่มแล้วบอก
อืม <laughs> มันยังเช้าเด้อ
ยังเศร้าครับ เจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงสี่สิบครับ กินข้าวเช้ากับแม่เลยจังสิกลับแล้วครับ สุดยอด แม่กินได้หน่อยยังเศร้าครับ
บ่ให้แม่ห่อให้ไปกินบ่บ่มีเวลากินบ่
ฮะ พอบุเสร็จมันสีไอ้
บอก
ติดนะครับคาดเป็นฟอยล์น้อยๆขึ้นมากับมือที่เขาจับข้าวเหนียวนะครับไอ้ถ้าเป็นผ้าได้อยู่
อืมติดอะไรอยู่
ฮะขอบคุณนะครับผมคลิปนี้ก็ พาแม่มากินข้าวเช้าก่อนลงไปเหตุการณ์เหตุงานนะครับพี่น้องก็ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผมทุกคนทุกกำลังใจ พี่น้องบางคนบอกว่าแม่ยังสาวยังสวยยังยังหนุ่มนะครับผมก็ก็ดีใจนะครับผมดีใจอ่าหลายๆข้อความหลายๆคอมเมนต์นะครับผมข้อความใด อ่าคอมเมนต์ใดที่บ่าวแดงตอบบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องนำนะครับผมก็พยายามตอบมาแหล้วครับพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อก็ ตอบพี่ตอบน้องบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับผมก็ อ่าคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงคลิปหน้าพบกันกับบ่าวแดงใหม่นะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผมสุขุสุคนนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้องนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผมแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมอ่ะให้แม่ฝากอย่างถึงพี่ถึงน้องอีกน้อยหนึ่งนะครับผมอ่า เพราะ
ค่ะก็แม่บ่าวแดงก็ขอให้พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแดงสุผู้สุคนเด้อค่ะที่ติดตามลูกชายของแม่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเฮ็ดกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะเด้อค่ะ
ลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ